หอพักโรงแรมบ้านเช่าร้านใหม่ๆที่มีประชาชนและนักท่องเที่ยวใช้บริการสถานบริการต่างๆมากขึ้นจึงเห็นสมควรที่จะเพิ่มความเข้มข้นในการปฏิบัติงานและเน้นหนักมาตรการป้องกันปราบปรามตรวจสอบ ตลอดจนเน้นการบังคับใช้กฎหมายให้โอวาทและทำพิธีปล่อยแถวชุดปฏิบัติการจัดระเบียบสังคมจังหวัดตรังหรือชุดเฉพาะกิจอัยราต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
ขอบคุณข้องนะครับ ทั้ง เทศบาลนคร ทางวัฒนธรรม ทางสรรพสามิตครับ โดยมี ทีมการปกครองเป็นเจ้าภาพและศูนย์ต่อสู้เพื่อเอาชนะยาเสพติดจังหวัดตรัง เป็นผู้ กำกับและ บริหารจัดการให้เกิดชก.ในค่ำวันนี้ขึ้น วัตถุประสงค์เป็นการ ป้องกันกลุ่มเสี่ยง และก็เข้าไปตรวจสอบ สถานบริการร้านเกมเน็ตซึ่งขณะนี้ก็คงจะเลิกแล้ว แต่เป็นเรื่องโต๊ะพนันฟุตบอล และ มีการบูรณาการระหว่างภาคส่วนต่างๆ หลายภาคส่วนเพื่อเป้าหมายการตรวจค้นอย่างณบัดนี้ครับ
หมดแถว ลง ตามระเบียบวัด
สังกัดนะครับ รวมกันเป็นชุดชก.อัยราเป็นชุดเดียวกันนะครับ